โอเคผมสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับผม คลิปนี้ก็มา ถอดล้อนะครับ ถอดล้อไว้เอายางไปปานะครับผมหาสามหนึ่งศูนย์เท่านี้แหละนะครับผม หัวนะครับผม นี่ ยางกะ เบิดสภาพแล้วครับ อันนี้ก็เป็นยางหลังของ อ่า L L สามหกนะครับผมสามหกคูปต้า L สามหกนะครับ ก็คือใส่ขอบยี่สิบสี่อันเดียวผมนี่ก็ขอบยี่สิบสี่นะครับผมก็ใส่ทำกันได้นะครับ นี่เอายางหลังของ L สามหก มาใส่เลยนะครับ ดอกยางก็เบิดแล้ว สภาพยางก็ อ่านี่ครับ แตกแตกไล่ๆแตกไล่ง่าเบิดแล้วนะครับผมกับเบิดสภาพแล้วก็พอดีนี่ครับ นี่ผมว่าเอายาง เนี่ยเส้นนี้ไป ป้าใส่นะครับผม อันนี้ก็เป็นของเสียวบเก่าเนาะอันขั้นคีบเจ็ดหาผมละ อันนี้ผมก็ได้ขอเพิ่นมานะครับ หลายๆคนที่ติดตามก็สิรู้ว่าผมอ่าเอาขึ้นหลังรถกระบะมานะครับผมผมก็ขอเพิ่นก็ขอบยิบซี่เท่ากันครับ แต่แก้มยาง อ๋อแต่หน้ายาง หน้ายางเส้นนี้จะกว้างก็ตัวนั้นนะครับผมเพราะว่า มันเป็นยางของเจ็ดเจ็ดหาเนาะ ตัวห้าห้านี่ก็ กระทะแคบกว่านะครับผมถ้าเราใส่ยางตัวนี้ไป ก็ใส่ได้ครับ แต่ว่ามันสิบีบขอบยางเข้ามายางมันจะเป็น ปดๆอยู่ข้างบนครับ เป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็ ขอบขอบกระทะมันสิบีบเข้ามาตัวนี้เป็นน้อยๆจ้อยๆนะครับผมแต่ว่าใส่น้ำกันได้อยู่นะครับผม แต่ว่าเวลาเลี้ยว เนี่ยดอกยางด้านในก็สิติดน็อตนะครับผมเพราะว่ามันโมเมนกระทะของมันนะครับผมกระทะยางของเจ็ดหาจะกว้างกว่านี้ แต่ว่าจะบังแต่ว่าผมจะบังคับใส่กับกระทะเส้นนี้เลยนะครับผมก็คือผมเอาตัวนี้ออก อ่าเดี๋ยวผมสิ เดินทาง ไปร้านยาง นะครับผมให้เพิ่นสลับปรับเปลี่ยนใส่อันนี้มันก็หัวนี่ปลาเราก็ใส่เส้นนั่นนะครับผมเออ ลืมบอกนะครับผมเส้นนี้ก็ เอาไปใส่รถชีพเสียว่าตะกี้เพิ่นนะครับ ก็คือนี่ครับแผลนี่ มันสีกไปเรื่อยนะครับผมก็เลยได้ถอดออกเพิ่นก็จัดเส้นใหม่มาเส้นนี้ก็เลยขอเพิ่นมานะครับผม ก็คือผมจะ เอาน็อตมาปาใหม่คือเก่าเนี่ยครับผมเฮาเฮาก็มาใส่แค่รถไถมันก็ได้บืนครับ แต่ว่าบ่ได้แบก ดอกยางมันก็ยังแน่นๆเหลือหลายนะครับเนี่ย นี่เอาให้คุ้มครับเอาให้คุ้มงานนี่ <laughs> นะครับผมเพิ่นก็บ่ได้ใช้งานผมเลยขอเพิ่นมาผมก็สิได้เย็บนี่แต่ว่าสองตัวนี้อยู่แล้วครับนี่เย็บนี่ แล้วก็เย็บหลังนี่นะครับผมตัวนี้บ่อยู่ตัวนี้บ่อยู่ก็ได้ถอดออกนะครับผม แผ่นห้องก็แผ่นห้องใหญ่ๆโอ้ บ่เห็นนะครับ แผ่นห้องใหญ่ๆแล้วก็ เจาะน็อตใส่ไม้นะครับผม แล้วก็ปะแผ่นห้องเทียนึงนะครับ เพื่อที่อย่างในมันสิบ่ไอ้กินกับหัวน็อตเนาะ นะครับผม ก็มีสองแผลครับอย่างนอกเส้นเนี่ย มีสองแผล นี่ครับแผลนี่ก็น้อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าแผลนี่บ่อยู่นะครับผม นี่ อันนี้ผมก็ยกแม่แรงขึ้นไปแล้วครับ ถ้าถามว่าเป็นหยังก็บ่ยกใบมีดด้านหน้ามันขึ้นมันสตาร์ทยากนะครับผมก็เลยพอดีแม่แรงก็ว่างอยู่นี่ผมก็เลยเอาแม่แรงยกขึ้นไว้ล้อร้อยแล้วครับนี่ ล้อร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็ยิงน็อต อ่าน็อตล้อมันออกนะครับผม เนี่ย ผมก็สิบ่ถอดกระทะนะครับผมผมผมสิบ่ถอดกระทะตัวนี้มันออกทั้งเบิดก็คือสิยิงแต่น็อตด้านนอกครับนี่ น็อตด้านนอกออกเพราะว่ามันหนักนะครับผมผมก็สิเอาขึ้นรถซาเล้งไปนะครับไปร้านซ่อม เดี๋ยวไปปากันครับปาปาอย่างในแล้วก็ใส่เส้นนั่นนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า มันสิเป็นยังไงนะครับผมสิใส่ กันได้บ่เราใส่มาแล้ว ผลที่ออกมาเนี่ยมันสิเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวติดตามรอชมกันครับ นี่ เดี๋ยวผมจิ้งไอ้ไปเปรียบเทียบกันให้เบิ่ง นะครับ เบิ่งเบิ่งสภาพดอกยางสองเส้นนี้ครับ นี่ โอ้โห มันฝ่ากับดินครับ <laughs> นะครับผม นี่ของเจ็ดห้าเก้าดอกยางเจ็ดห้าเก้าก็จะเป็นอ้วนๆเล็กน้อยครับ อันนี้ยางหลังของ แอล สามหก อันนี้ยางหนาของ เอ็ม แปดห้า ครับนี่ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ยางหนา นะครับผมมันเบิด มันหล่นเลยเนี่ยมันหล่นเลยเนี่ยยังแต่ขอบดอกทั้งขางมันนี่ครับ ยังแต่ข้างๆมันเนี่ย นะครับผม น็อตลอกก็หายตัวหนึ่ง แล้วผมไป แล้วผมก็ฉี คันน็อตตัวนั้นออก พอดีผมมีปั๊มลมอยู่นะครับผม บล็อกลมผมก็มีเบอร์ยี่สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวผมหย่อบล็อกลมยิงออกเลยนะครับ สะดวกสบายไปอีกนะครับผม แล้วก็เอาขืนซาเล้งไปนะครับ ไม่รู้ว่าใส่ไปได้บ่นะครับผม ยางหนักเลยนี่มักหนักเลยนี่ มันสิใช้ไปสองเซนนะครับ นี่ ไปโอเคเดี๋ยวผมอ่าถอดยางออกก่อนครับผมเดี๋ยวยิงน็อตออกก่อนนะครับ โอ้ เอาแค่ผมค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยครับนี่ น็อตล้อแหวนผมกะ ได้ถอดไว้แยกไว้ไผมันนะผมนี่ก็ถอดออก เรียบร้อยแล้วกะแป๊บเดียวครับโอ้สะดวกสบายครับผม บล็อกยิงลมนะ นี่ ถังลมร้อยร้อยแปดสิบปอนด์นะผม นี่เบอร์ยี่สิบสี่ยิงปืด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 แป๊บเดียวครับ ย่ามขันเข่ามันกะมันก็อัดได้อยู่ครับเก้าสิบปอนด์แต่ว่าไม่ได้อัดแห้งปานนั้นดอก ผมก็เอานี่ยิงเข่า ก็ได้คือกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นน็อตรถรถสิบล้อยิงบ่ออกเลยครับนี่ <laughs> นะครับผมถ้าน้อยก็เบอร์ยี่สิบสี่ลงมาก็ยิงออกอยู่ครับอ่ะโอเค เนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปเอาขึ้นซาเล้งนะครับผม เนี่ย เราสิได้ใช้งาน อย่าง สิบสองจุดสี่ ของยี่สิบสี่ ของตัวเจ็ดห้าเต็มระบบครับเนี่ย ได้ใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าพอเราก็ไปไถ สองสามหมองเราก็สิไปปลูกอ้อยนะครับผมผมก็เลยจำเป็นต้องสิเปลี่ยนออกให้เราไว้นะครับผมนี่ ได้ใช้งานแล้วนะครับ ไปโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นรถกันเลยครับ โอ้ อ่ะโอเคครับผม นี่ก็เอาขึ้นรถเสร็จไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้ยางหนักเลยครับ เหงื่อแตกแล้วผม <laughs> นะครับนี่ก็ใส่ซาเล้งไปนะครับหวังว่าสิบ่ขาดอีกคือขั้นสีฟ้าของผมนะครับเวฟพิงของผมนะหวังว่ามันสิบ่ขาดแบบนั้นอีกนะครับผม นี่ก็แบกเต็มที่ครับเนี่ย หนักเอาเรื่องอยู่ครับเนี่ย มันเกือบร้อยโลเท่าใดบ่ นะครับผมเทิร์นกันไปจังซี่เลยนะครับนี่ก็เชือกมัดไว้สอง สองหม่องนะครับผม รถกระบะแม่เราก็เอาไปขายป่านะครับผมก็เลย อ่า บ่มีรถฮะ
เอาหน่อยมา
ท่านได้มาบ่แม่นติน่ะ ของ เบิดเมียงรถคันนี้แหละ ครับผม นี่ก็เอาไปบ้านน้องมาใต้ครับไปเอาเอาเอาไปร้านช่างเปียกนะครับผม พอแล้วก็มามุงหลังคาให้นะ นะครับ งั้นรถคันนี้แหละ นะครับนี่ก็มัดไว้สอง รถกระบะผมแม่แล้วก็ไปขายปลานะครับผมกะมืออื่นพอดีสิได้ อ่า เอารถไปไถ เลยว่าจะไปป้าไว้ตั้งแต่มือนี้นะครับผม อ่า พี่ออยครับพี่ออย แล่นไกลตีแล่นไกลตีฮะ แมน อยู่ทางคุณละใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจอดมันกัน เออโอเคนี่แหละ นี่ก็สั่งของร้านวัสดุนะครับผม มา ครอบมุ้งอ่ะ ของผมสิแล้วแล้ว อ่ะเดี๋ยวโอ้ยผมบอกหัดใจแล้วล่ะ ยังลงลงลืมลืมผมก็ได้เป็น ด้วยด้วยเด้งเลยบุครับ ก็ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนประกอบนะครับผมผมไปปามาแล้วเดี๋ยว อ่าผมสิลงคลิปตอนประกอบแล้วแล้วว่าใส่ยาง โตของเจ็ดห้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันสิเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยมันสิขี้ไล่บ่นะครับผมมันสิผู้ให้บ่ใส่ออกมาแล้วมันสิดูดีหรือสิผู้ให้นะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผม ก็ขอตัวลา ไปก่อนนะครับผมเอายางไปเฮ็ดก่อนนะครับ นี่ก็เบิ่งน้ำข้าเจ้าให้ข้าวหนึงนะครับผมไป โอเคเดี๋ยวตัดคลิปไป อ่า เดี๋ยวผมสิลงเป็นภาพประกอบไว้ก็ได้ครับ ว่าใส่มาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมไป อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ <laughs> เมื่อนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็คือผมมาคำผลนะครับ ก็จะเป็นมื้อเช้าเดี๋ยวสร้างเปียกเพิ่นจัดการให้แต่เช้านะครับผมมื้อเช้า อ่าก็จังค่อยมาเอาอย่างใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวผมเอาไปประกอบรถแล้วเดี๋ยวผมอ่าถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าผมมาคำโพดแล้ว สร้างเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าผม ก็คือผมสิปาอย่างนอกนะครับผม อ่าน็อตปาอย่างนอกเนี่ยมันเบิดพอดีนะครับผมว่าจะไปซื้อน็อตตัวนี้มาใส่ร้านเพิ่นก็ น่าจะปิดแล้วนะครับผมมื้อเช้าก็จังค่อยว่ากันใหม่นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนครับเดี๋ยวติดตามในอ่าคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยิ้มรอๆนะ <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty.